Home Around คลิปนี้ไหมพามาดูบ้านเดี่ยวสวยๆ จากแสนสิริในดีไซน์ Modern Classic ที่ติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วนแล้วก็สนามบินดอนเมืองค่ะ Say hi ค่ะทุกคนเจอกับ Home Around ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆ จาก Home Buyer วันนี้นะคะ ไหมมาอยู่ที่โซนพหลโยธินสายไหมค่ะ วันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาบ้านที่พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ แล้วก็เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ได้ทุก generation ในทำเลที่ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ารวมถึงสนามบินดอนเมืองนะคะ คุณสมบัติเหล่านี้ค่ะ รวมอยู่ที่โครงการเศรษฐสิริ พหลโยธินสายไหม โครงการนี้ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวโครงการใหม่จากทางแสนสิริค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนสายไหมใกล้ๆกับซอยสายไหม ห้าสิบแปดทับหนึ่ง ค่ะ ทำเลโครงการนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกเชื่อมต่อถนนสายหลักๆในย่านนี้ได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต และถนนกาญจนาภิเษก นอกจากนี้สามารถใช้ถนนเพิ่มสินเพื่อลัดเลาะเชื่อมไปถนนเทพรักษ์ ถนนวัชรพล ถนนสุขาภิบาล ห้า และถนนรามอินทราค่ะถ้าจะไปสนามบินดอนเมืองเดินทางสะดวกมากๆนะคะ จากโครงการไปแค่ประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้ว ส่วนใครที่ใช้ทางด่วนเพื่อเดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองโซน ซี บี ดี และ New ซี บี ดี อันนี้สะดวกเลยค่ะ มีให้เลือกใช้ทั้งทางยกระดับอุตราภิมุขหรือดอนเมืองโทเว และทางพิเศษฉลองรัชด่านสุขาภิบาล ห้า ค่ะ ส่วนใครที่ใช้บริการรถไฟฟ้าอยู่โครงการนี้สะดวกนะคะ เพราะว่ามีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้ถึง สอง สายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียว ออกจากโครงการไปประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สามารถใช้สถานีคูคต หรือสถานีแยกคอปอนั่งยาวๆ ต่อเดียวก็ถึงสยามเลยค่ะ ส่วนอีกสายก็จะเป็นรถไฟชานเมือง สายสีแดงสถานีดอนเมืองค่ะ แล้วรอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตให้เราครบเลยนะคะ ออกจากโครงการไปประมาณไม่ถึง ห้า นาทีก็จะมีปั๊มปตทที่มีร้านอาหารแบรนด์ดังๆต่างๆ แล้วก็สายไหมอเวนิว ซึ่งถือเป็น community mall ให้เราเลือกหลากหลายเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมี car care ร้านค้า pet shop รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าขนส่งต่างๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตลอดเส้นทางค่ะ มีหลายแห่งให้เราเลือกใช้ชีวิตได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ นอกจากนี้ยังสามารถเดินทางไปห้างใหญ่ๆ ตากแอร์เย็นๆในย่านนี้ได้อีกด้วยนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ โครงการยังอยู่ใกล้ทั้งโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลอีกด้วย สำหรับโรงเรียนดีๆได้มาตรฐานของเด็กๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโครงการเลย แค่ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ และโรงพยาบาลถ้าจะไปตรวจสุขภาพหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีให้เลือกใช้บริการหลากหลายแห่ง และมีทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนค่ะ ที่โครงการเศรษฐสิริ พหลโยธิน - สายไหมนะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกแล้วก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างมากๆนะคะ และยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าทางแสนสิริเนี่ยนะเขาดีไซน์ออกแบบโครงการนี้ออกมาได้สวยมากๆในสไตล์ Modern Classic ค่ะ แล้วก็พิถีพิถันในรายละเอียดต่างๆนะคะ มีการผสมผสาน element เข้ากับสถาปัตยกรรมที่ร่วมสมัยออกมาได้งดงาม แล้วก็ลงตัวมากๆค่ะ อย่างที่หมายอยู่ตอนนี้นี่คือด้านในของ Clubhouse นะคะ เป็น Clubhouse ที่สวยมากๆเลยทุกคน สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ แล้วก็รองรับทุก generation ด้วยค่ะ ด้านในตรงนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของล็อบบี้เอาไว้รับรองแขกนะคะ แล้วสูงโปร่งมากเพราะว่า floor to ceiling ตรงนี้เขาเป็นแบบ double volume เราสามารถมองเห็นทั้งบรรยากาศในส่วนของทางเข้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านในที่จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็มีห้อง steam ที่แยกระหว่างชายแล้วก็หญิงด้วยค่ะ การตกแต่งด้านในของ Clubhouse อะค่ะที่ใหม่ชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือในส่วนของบันไดวนตรงนี้ค่ะทุกคนมันช่วยทำให้บรรยากาศภายใน Clubhouse เนี่ยนะเข้ากับสไตล์ Modern Classic มากๆนะคะ บันไดวนตรงนี้จะพาเราขึ้นไปสู่ชั้น สอง ไปดู Co-working Space Fitness แล้วก็ Meeting Room ค่ะ และไม่เสียชื่อของแสนสิริจริงๆค่ะ เพราะว่าที่ชั้น สอง ของ Clubhouse ที่นี่นะคะเขาตกแต่งออกมาได้สวยมากๆ ทุกคนดูสิคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ Co-working Space ที่มี Meeting Room แยกออกไปเผื่อว่าใครอยากจะใช้ห้องประชุมที่ได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ด้านนู้นค่ะจะเป็นฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายทั้ง cardio แล้วก็ weight training เราออกกำลังกายไปมองเห็นวิวบรรยากาศด้านในโครงการด้วยค่ะ ส่วนด้านนอกของ Clubhouse ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ มีความปลอดภัยเพราะว่าแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ให้นะคะ สระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ด้านในของ Clubhouse นะแล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยทุกคนเวลาที่เราว่ายน้ำค่ะเราสามารถจะเห็นวิวสวนส่วนกลางนั่นเองนะคะ landscape ของแสนสิริเนี่ยเขาออกแบบมาได้สวยมากๆ มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นวันไหนที่อากาศดีหรือว่าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถมาเดินเล่นมาออกกำลังกายได้เลยนะคะ ถ้ามีสมาชิกตัวน้อยยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่าเขามีสนามเด็กเล่นให้ด้วย ส่วนคุณพ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านต้องถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางแสนสิริเนี่ยเขามีแสนสิริ Backyard ค่ะ เป็นแปลงผักสวนครัวที่เราสามารถเก็บผักเหล่านั้น กลับไปประกอบอาหารทำทานเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ แล้วค่าส่วนกลางที่นี่ไม่แพง เพราะว่าทางโครงการเขาติดตั้ง solar rooftop เอาไว้ให้ค่ะ จึงทำให้ค่าส่วนกลางที่นี่แค่ สี่สิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบ Lift ยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของทางแสนสิริ มีกล้อง ซี ซี ที วี Analytics ค่ะ หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ จะมีการ alarm แจ้งเตือนไปที่ศูนย์ Lift ยี่สิบสี่ เพื่อประสานรปภหน้างานเข้าตรวจสอบทันทีนะคะ แล้วก็ยังจะมีการ์ดทัวร์ค่ะ ที่คอยรายงานผลการตรวจสอบแบบเรียลไทม์ตามรอบระยะเวลาของการตรวจสอบนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็มีรปภที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น Resident จะเข้าออกด้วย อาร์ เอฟ ไอ ดี Sensor นะคะ ส่วนผู้มาติดต่อค่ะจะเป็น วี เอ็ม เอส System เป็นการบันทึกข้อมูลที่รวดเร็วแม่นยำ โดยที่ไม่ต้องทิ้งบัตรไว้ที่รปภค่ะ ที่โครงการเศรษฐสิริ พหลโยธิน - สายไหมนะคะ พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์ Modern Classic ที่สง่างามเหนือกาลเวลาในแบบ Timeless Design ค่ะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต บนที่ดินโครงการประมาณ สี่สิบห้า ไร่ แบบบ้านมีให้เลือก สี่ แบบ ที่ดินจะเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา ไปจนถึง เก้าสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านจะเป็น สามถึงสี่ ห้องนอน สี่ถึงห้า ห้องน้ำ สองถึงสาม ที่จอดรถ แล้วบางแบบบ้านจะมีห้องแม่บ้านพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวให้แม่บ้านด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือแบบบ้านที่ชื่อว่า Victory ค่ะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีความหมายนะคะ อย่าง Victory เนี่ยเขามีความหมายว่าความมีชัยชนะของชีวิตที่ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จค่ะ ซึ่งการดีไซน์ของบ้านที่นี่นะคะ ก็มาในสไตล์ Modern Classic ที่มีความเรียบหรูค่ะ โครงการเลือกใช้โทนสีแล้วก็วัสดุที่มีความทันสมัยนะคะ จึงทำให้ถ่ายทอดออกมาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร แล้วก็งดงามเหนือกาลเวลาค่ะ แล้วบ้านที่นี่นะคะยังเป็นนวัตกรรมบ้านสีเขียวค่ะ ที่ปลอดภัยประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ทุกๆยูนิตในโครงการเลยค่ะ หลังคาเนี่ยจะติดตั้งโซลาร์พาเนลนะคะ ก็จะช่วยประหยัดค่าไฟให้กับเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังจะมี Roof Ventilation นะคะ เขาจะเป็นช่องนะคะที่จะช่วยระบายความร้อน แล้วก็พวกระบายอากาศต่างๆ อยู่ที่เหนือฝ้าชายคานั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของสีที่โครงการเขาให้นะคะ ก็จะเป็นสี ยู วี Shield ชนิดพิเศษนะคะ ก็จะมีสารเคลือบที่จะช่วยสะท้อนความร้อนของบ้านนั่นเองค่ะ ที่จอดรถ สาม คันค่ะ แล้วก็เป็นที่จอดที่เราสามารถจะจอดรถคันใหญ่ๆ แล้วก็ขึ้นลงได้แบบสบายเลยนะคะ บ้านไหนที่มีรถไฟฟ้าก็สามารถชาร์จได้แล้วนะคะ เพราะทางโครงการติด อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนประตูที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมจากที่จอดรถนะคะ เป็นประตูที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ลงจากรถก็เข้าประตูนี้สู่ในตัวบ้านได้นะคะ ประตูเนี่ยเขาจะให้เป็นบานปิดนะคะ มาพร้อมกับ digital door lock ค่ะ เข้าออกได้สามระบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือใช้คีย์การ์ดหรือว่ากดรหัสนั่นเองค่ะ และที่จอดรถนะคะเขาจะมีห้องเก็บของนะคะ ขนาดใหญ่ให้อยู่ด้านหน้านี้นะคะหนึ่งห้องด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวนล้างรถต่างๆได้เลยนะคะ ห้องขนาดใหญ่อยู่เนาะส่วนประตูทางเข้าหลักของบ้านจะอยู่ใต้เฉลียงแบบนี้เลยค่ะ ในร่มแล้วก็กว้างด้วย ถ้าอยากจะมีชั้นวางรองเท้าด้านหน้านะคะ ก็สามารถที่จะวางได้ค่ะ ประตูทางเข้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประตูที่มีกระจกซะส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ กระจกเนี่ยที่ทางโครงการให้นะจะเป็นกระจก green glass นั่นเองนะคะก็จะช่วยสะท้อนความร้อนค่ะ แล้วก็กันรังสี ยู วี ให้ด้วย ข้อสำคัญเลยของกระจกนี้ก็คือแสงสว่างส่องเข้าไปทำให้บ้านของเราดูโปร่งมากๆค่ะ เข้ามาดูด้านในของแบบบ้าน Victory ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะดีไซน์นะคะ พื้นที่ของบ้านแต่ละโซนเนี่ยให้มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ก็เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่จริงๆค่ะ และเราเข้ามาข้างในจะสัมผัสได้ถึงความสูงโปร่งอย่างแรกเลย เพราะว่า floor to ceiling เขาให้สูงถึง สองจุดเจ็ด เมตร แล้วก็ความโปร่งของบ้านที่เราได้นอกจากความสูงแล้วนั่นก็คือเรื่องของแสงสว่างนะคะ ที่นี่ให้ช่องแสงไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่าหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ แล้วด้านล่างของหน้าต่างเขายังมีช่องแสงด้วยทำให้แสงสว่างเนี่ยสามารถส่องเข้ามาได้ และถ้ามองจริงอ่ะทุกๆผนังอ่ะเรียกว่าเขาจะเน้นเรื่องของหน้าต่างซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นแบบนี้หลายคนอาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัย แต่ว่าทางโครงการเศรษฐสิริพหลโยธินสายไหมเนี่ยในบ้านนะคะเขาจะมี Home Security นะคะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ประตูแล้วก็หน้าต่างทุกๆบานเขาจะติดตั้งสัญญาณการขโมยที่เรียกว่า Magnetic Sensor เอาไว้ให้นั่นเองนะคะ โซนแรกค่ะตรงนี้เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนของ Living เลยค่ะ เป็น Living กว้างๆอยู่โซนด้านหน้าบ้านนะคะ เอาไว้รับแขกได้เลยค่ะ โซนนี้เราสามารถวางโซฟาไซส์ใหญ่ๆได้จะรูปตัว L จะ สี่ถึงห้า ที่นั่งก็ได้นะคะ จะตกแต่งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ จะมี Armchair Coffee Table นะคะ หรือเก้าอี้สตูก็ได้ ทีวีจอใหญ่ๆผนังนี้นะคะ หมายให้ ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้วขึ้นไปกำลังดีค่ะ ซึ่งแบบบ้าน Victory นะคะ เขาจะเชื่อมพื้นที่ระหว่าง Living กับ Dining เข้าไว้ด้วยกันนะคะ บริเวณนี้นะคะ Dining เนี่ยในบ้านตัวอย่างนะคะ พื้นที่ space เขากว้างมากๆ โต๊ะทานข้าวนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งกำลังดีค่ะ จะติด chandelier แบบนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ และที่เห็นนะคะ ด้านหลังตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างให้นะคะ บานใหญ่หนึ่งบานด้วยกัน แล้วด้านข้างของบ้านนะคะ ก็จะมีประตูกระจกสไลด์ที่จะเปิดออกไปส่วนบริเวณด้านข้างบ้านได้เลย ซึ่งเขาให้ประตูบานใหญ่เหมือนกัน เรียกว่าเป็นการเชื่อมพื้นที่ indoor outdoor เข้าไว้ด้วยกันค่ะ จากฝั่งด้านนี้ค่ะทุกคนใหม่จะพาไปดูอีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งใหม่ต้องเราต้องผ่านบริเวณนี้ก่อนเนาะอยากให้ดูค่ะด้านบนเนี่ยค่ะที่เป็น Home Security อีกอย่างที่ทางโครงการให้ก็จะเป็น Motion Sensor นะคะ จะมีให้ สอง จุดในบ้านค่ะ จุดแรกจะอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่โถงตรงกลางชั้นสองนั่นเองนะคะ โซนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปสู่ชั้นสองนั่นเองนะคะ ใต้บันไดอ่ะเขาจะมีห้องเก็บของให้ด้วย ที่เนี่ยเขาจะมีห้องเก็บของค่อนข้างเยอะเนาะมีข้างหน้าแล้วใช่ไหมมีใต้บันไดยังไม่พอนะคะ บริเวณโซนด้านนี้ค่ะ ก็มีห้องเก็บของให้อีกด้วย ห้องเก็บของที่อยู่บริเวณประตูทางเข้าที่เชื่อมจากที่จอดรถตรงนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่อะเขาก็จะนิยมที่จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นชั้นเก็บรองเท้าหรือว่าตู้เก็บรองเท้าเพราะว่าสะดวกต่อการที่เราจะแบบถอดแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ออกประตูขึ้นรถไปได้เลยนะคะ ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ จะติดกระจกแบบบานใหญ่แบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าบางคนนะคะจะติดเป็นเต็มบานเอาไว้ดูแบบเราเต็มตัวได้เลยนะคะ จากตรงนี้ใหม่จะพาไปดูส่วนของห้องครัวที่นี่ให้เป็นห้องครัวปิดค่ะ สำหรับห้องครัวของแบบบ้านวิกตอรี่ค่ะ เขาให้เป็นครัวปิดนะคะ ห้องครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ และที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เนาะ หน้าบานตู้แล้วก็ตู้แขวนนะคะ รวมถึงอ่างล้างจาน ติดฮูดดูดควันเนี่ยทางโครงการนะคะ เขาก็ได้ทำให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเติมแค่ส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะคะครัวที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะไว้ล้างจาน cooking อาหารได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะเปิดระบายอากาศนะคะ ก็สามารถใช้หน้าต่างทั้งสองบานได้ หรือว่าจะเปิดประตูเชื่อมไปบริเวณลานซักล้างด้านหลังบ้านก็ได้นะคะ ประตูเนี้ยจะเชื่อมไปส่วนของ maid นะคะ แล้วก็ห้องน้ำของ maid นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะวางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าในร่มนะคะ เราสามารถวางไว้ในห้องครัวได้เลยนะคะ โครงการเนี่ยเขาแบ่งพื้นที่เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าห้องครัวมันใหญ่มากจริงๆเนี่ยค่ะ พออยู่ในร่มก็จะช่วยถนอมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ จะมีตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆ สองประตูแบบนี้เอาไว้เก็บอาหารก็ได้ค่ะ แล้วโซนของห้องครัวเนี้ค่ะก็จะอยู่ใกล้กันนะคะ กับประตูทางเข้าจากบริเวณที่จอดรถ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่แม่บ้านนะคะ รับของจากเราเนี่ยก็ตรงเข้าสู่ห้องครัวได้ง่ายเลยค่ะ และนี่คือห้องนอนที่สี่ค่ะ อยู่ชั้นล่างของบ้านนั่นเองนะคะ เขาตั้งใจที่จะทำให้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุมากๆ เพราะว่าพื้นโครงการให้เป็นพื้น absorption floor ค่ะ เป็นพื้นที่สามารถลดแรงกระแทกได้ด้วยนะคะ ห้องนอนนี้เนี่ยนะคะ วางเตียงนอนใหญ่ๆได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คืออยู่สบายมากๆ เตียงนอนนะคะ king size queen size ได้นะคะ บิวตู้เสื้อผ้าตู้ใหญ่ๆ สูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดเจ็ด เมตรไปเลยค่ะ แล้วก็ความโปร่งของห้องนี้ก็มีหน้าต่างนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยค่ะ ถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะหรือว่าไม่มีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้อาจจะกลายเป็นห้องทำงานเป็นห้องฟิตเนสก็ได้ หรือถ้าบ้านไหนนะคะ มีเด็กๆห้องนี้เนี่ยก็อาจจะให้กลายเป็นห้องทำการบ้านของลูกๆ หรือว่ากลายเป็นห้องแบบของเล่นของเด็กๆยังทำได้เลยค่ะ ห้องน้ำที่แยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างค่ะ ขนาดใหญ่เอาไว้เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้นะคะ ห้องน้ำนี้ถ้าอยากจะใส่ฉากกั้นนะคะ หรือว่าม่านห้องน้ำก็สามารถทำได้เลย แล้วโครงการก็เดินระบบไฟไว้รองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับบันไดค่ะ โครงสร้างก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็เงียบด้วยค่ะเวลาที่เราขึ้นลงเนาะสำหรับหน้าบันไดนะคะ หรือว่าลูกนอนเนี่ยเขาจะปิดทับด้วยไม้ แล้วก็จะเข้าชุดกันเลยค่ะ กับราวจับบันไดค่ะ และบริเวณที่ชานพักอ่ะก็จะมีช่องแสงนะคะ แล้วก็หน้าต่างขนาดใหญ่เอาไว้ให้เพื่อให้แสงสว่างเนี่ยสามารถส่องเข้ามาบริเวณบันได เพราะฉะนั้นช่วงเวลากลางวันที่เราขึ้นลงเนี่ยค่ะ ก็จะปลอดภัยค่ะ มาดูชั้น สอง ของแบบบ้าน Victory กันค่ะ Floor to Ceiling เนี่ยจะสูงขึ้นมากว่าชั้นแรกนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรด้วยกันค่ะ แล้วก็ feeling ของพื้นชั้นนี้นะคะ ทางโครงการเขาก็ให้เป็นไม้คอร์กนั่นเองนะคะ เป็นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ feeling ดีมากๆนะคะทำให้ mood and tone ชั้น สอง ของบ้านเหมาะกับการพักผ่อนค่ะ ซึ่งชั้นนี้จะมี สาม ห้องนอนด้วยกัน ทุกๆห้องนอนเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ และมีห้องน้ำส่วนตัว แต่ไหมขอพามาดูห้อง Master Bedroom ก่อนนะคะ Master Bedroom ค่ะ ที่ได้ระเบียงกว้างๆแบบนี้นะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยนะคะ อยากจะมีโต๊ะไว้ข้างหน้าหรือว่าจัดสวนสีเขียวก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะทุกเช้าตื่นมาเราจะได้เห็นพื้นที่สีเขียวส่วนตัวของเรานั่นเองค่ะ ด้านในอะค่ะของ Master Bedroom เนี่ยก็แบ่งเป็นโซนต่างๆได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยจะได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยค่ะ โซนนอนตรงนี้วางเตียงนอนไซส์ใหญ่ King Size Queen Size ได้นะคะ นอกจากระเบียงแล้วก็บริเวณหัวเตียงเนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างให้อีก สอง จุดด้วยค่ะ โต๊ะข้างเตียงจะมีโคมไฟแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ส่วน space ตรงนี้ที่ติดกันนะคะ กับบริเวณเตียงนอนก่อนที่จะไปถึงส่วนของ walk-in closet อะค่ะ ก็สามารถที่จะเนรมิตพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เป็น living ส่วนตัวของเราก็ได้ หรือบางคนอยากจะมีโต๊ะทำงาน แต่ถ้าไม่ล่ะในห้องนอนนะคะ เราอยากพักผ่อนชิลๆก็อาจจะหา recliner สักหนึ่งตัวมานวดผ่อนคลายก็ได้ค่ะ ติดกันนะคะ เราแบ่งพื้นที่ให้กลายเป็นโซน walk-in closet ได้เลยค่ะ พอ floor to ceiling สูงถึง สองจุดเก้า เมตรอะค่ะ เราก็บิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานได้แบบในบ้านตัวอย่างทำให้เราเก็บผ้าได้เยอะมากๆนะคะ แล้วโซนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีหน้าต่างให้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแต่งหน้าแต่งตัว เราจะได้แสงจากธรรมชาติทำให้คุณผู้หญิงอย่างเราอะถูกใจมากๆเลยนะคะ ติดกันค่ะผนังตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ซึ่งเขาให้สุขภัณฑ์เป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ ในห้องน้ำค่ะแบ่งโซนแห้งนะคะ แล้วก็โซน shower ไว้ค่ะ บริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ ไว้เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำและหน้าตาห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับห้องนี้ที่เห็นเนี่ยคือห้องนอนที่สองนะคะ แต่ feel มันคล้ายๆ Master Bedroom เลยนะทุกคนบอกแล้วนะคะว่าแบบ Victory เนี่ยเขาให้ ห้องนอนทุกๆห้องนอนเป็นขนาดใหญ่หมดเลยนะคะ ส่วนวางเตียงนอนค่ะ King Size Queen Size ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างเนาะ เรา take view สวนด้านหน้าบ้านของเราได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ต่างๆ ฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุม walk in closet นะคะ ถ้าอยากแบ่งให้เป็นสัดส่วนในห้อง จะมีฉากกั้นทำได้หมดเลยค่ะ บิวตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ๆ มีโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ ติดกันเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่กว้างขวางเลยอยู่ภายในห้องนอนแยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องสุดท้ายที่เห็นนี้คือห้องนอนที่สามค่ะ เห็นไหมว่าขนาดใหญ่อยู่นะทุกคน ทุกๆห้องนอนที่นี่นะคะ ผู้อยู่อาศัยจะต้องถูกใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะห้องไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อยู่สบายเนาะ เตียงนอนและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ วางได้ครบนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยค่ะ อย่างผนังนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าไปเลยเนาะ แสงสว่างเข้าสองฝั่งทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยหมายบอกเลยนะคะว่ากว้างๆค่ะ ใช้งานสะดวกมากๆเลย แล้วเขาก็แยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราจะใส่ฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้ ถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะนะคะ หมายแนะนำว่าห้องนอนเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องทำงานเป็นฟิตเนสส่วนตัวนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะทำให้เป็นห้อง home theater ก็ทำได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือบ้านแบบ Victory นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แบบของบ้านในโครงการเศรษฐสิริพหลโยธินสายไหมนั่นเองนะคะ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้ค่ะ เพียงแค่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนแบบบ้าน Victory นะคะ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถหลังนี้ที่ใหม่พามาดูวันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโครงการนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษคือสิทธิส่วนลดสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็ฟรีแอร์ทุกๆห้องนอนด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อยากให้มาพูดคุยที่สำนักงานขายกันก่อน แล้วก็มาชมบรรยากาศบ้านเนาะที่นี่ได้ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าจำนวนยูนิตไม่เยอะนะคะสำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ และ Home Around นะคะ ขอบอกเลยว่าถ้าอยู่ที่โครงการนี้หาของกินสะดวกเดินทางง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ไปไหนไกลค่ะ ใหม่จะพาไปที่สายไหมอเวนิวนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโครงการมากๆ ที่นั่นมีหลายร้านให้เราได้เลือกหาของกินอร่อยๆ แต่วันนี้ใหม่ขอพาไปหาอะไรเย็นๆทานสักหน่อยดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะที่ไหมพามาเช็คอินนะคะ หาของกินอร่อยๆวันนี้นะคะไหมเอาใจสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีเมล็ดกาแฟที่หลากหลายสายพันธุ์มากๆ และใครที่เป็นคอกาแฟไม่ควรพลาดกับ Hey Coffee อยู่ในสายไหมอเวนิวค่ะ ภารกิจ Home Around Complete แล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าโครงการเศรษฐสิริพหลโยธินสายไหม โครงการนี้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทำให้เราง่ายขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ ดูอย่างหาของกินวันนี้สิคะที่ Hey Coffee ก็ดีนะ หรือว่าจริงๆมีหลายร้านเลยนะในสายไหมอเวนิวให้เราเลือกเป็นร้านดัง ๆ ทั้งนั้นเลย หรือว่าบางร้านนะคะก็ถือว่าเป็นเจ้าเด็ดแถวนี้เนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตัวบ้านของโครงการนี้เนี่ยก็ยังถือว่าสวยงามมากๆ มาในสไตล์ modern classic ค่ะ ที่ออกแบบมาได้มีเอกลักษณ์หรูหรา แล้วก็มีสไตล์งดงามเหนือกาลเวลาจริง ๆ นะคะ นอกจากบ้านจะสวยแล้วค่ะ ส่วนกลางยังออกแบบมาได้สวยงามไม่แพ้กันเลย แถมยังมีขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคน และแบบบ้านเนี่ยก็มีให้เลือกถึง สี่ แบบด้วยกัน ก็ถือว่ารองรับตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้น ไปจนถึงครอบครัวขยายอยู่ได้ทุก generation ในสังคมที่เป็นส่วนตัวแค่ หนึ่ ร้อยเจ็ดสิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ และใครนะคะที่กำลังลังเลอยู่บอกเลยว่าไม่อยากให้รอช้า เพราะว่าการเดินทางเขาสะดวกจริงๆเพราะอยู่ใกล้ทั้งทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองอีกด้วย ในราคาเริ่มต้นโครงการพิเศษอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ ใครที่ลังเลอยู่แนะนำให้มาเยี่ยมชมสำนักงานขายได้นะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการนี้เนี่ยใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ และครั้งหน้า Home Around จะพาไปดูโครงการที่น่าสนใจโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมนะ ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามในทุกๆช่องทางของ Home Buyer เป็นกำลังใจให้ใหม่แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย